ตะลุยข้อสอบพิชิต อาร์ ที ฝึกอ่านประโยค อี พี สอง พ่อให้อาหารไก่ พ่อให้อาหารไก่ พ่อให้อาหารไก่อยู่หลังบ้าน พ่อให้อาหารไก่อยู่หลังบ้าน ตาอ่านหนังสือนิทาน ตาอ่านหนังสือนิทาน ยายเล่นกับอีกา ยายเล่นกับอีกา หมูกินอาหาร หมูกินอาหาร หมูกินอาหารที่ตลาด หมูกินอาหารที่ตลาด ปู่พาฉันไปตลาด ปู่พาฉันไปตลาด หมีนอนอยู่ในป่า หมีนอนอยู่ในป่า แม่ให้อาหารเสือ แม่ให้อาหารเสือ ย่านั่งเล่นกับหมา ย่านั่งเล่นกับหมา ย่าให้อาหารช้าง ย่าให้อาหารช้าง พี่กับฉันไปตลาด พี่กับฉันไปตลาด ทบทวนนะครับ แล้วกลับมาพบกับคุณครูเท่ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ